วัดอะไรนะ
วัดป่าดงหนองตาลนี่ไง โอ้ดูรถดิ
โอ้
จากวัดที่ไม่มีอะไรอ่ะ
เออเนาะ
ทางเข้าแล้วก็เลี้ยวทางเข้าอย่างนี้ เปิดถึงแปดถึงสิบแปดนาฬิกา อุโบสถทรงประยุกต์อีสานล้านนานะครับก่อนก็เป็นอุโบสถ ก่อด้วยหินศิลาแลงตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้คนชอบมาลักลอบขุดเพื่อหาของดีตามความเชื่อนะครับจำเป็นต้องรื้อถอน และสร้างอุโบสถใหม่ลงในพื้นที่เดิมนะครับ ไม่งั้นก็จะโดนขุดกันประจำนะครับ ไปก็จะเข้าอุโบสถนะครับเขาก็บอกว่า กรุณาถอดรองเท้านะครับ แล้วก็มีพญานาคพญานาคสวยนะ ไปเข้าไปไหว้พระกัน
อันนี้เหมือน มันเหมือนสไลเดอร์เลยอ่ะ
แล้วเขาจะมีหญ้าให้เดินเพื่อไม่ให้ร้อน
ป้ามันเหมือนสไลเดอร์เลยอ่ะ
เหมือนสไลเดอร์เลยเหรอ
เหมือนให้พาเดินไปเดินมาเลยอ่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหนี่
เหมือนที่เราดูเลยอ่ะ
นี่ครับก็เป็น ประวัตินะประสูติ ฝั่งขวาเป็นตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะครับ ฝั่งซ้ายนี่ก็เป็นพุทธประวัติ นี่ก็เป็นการใช้ชีวิตนะครับภาพบทพายเรือบิณฑบาตการปล่อยนกปล่อยปลาการทอดผ้าป่า การก่อกองทราย นี่ก็ พระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็นี่มีตลาดน้ำทับด้วยดิตลาดน้ำ ตำข้าว นี่เป็นภาพพระบิณฑบาต ตีข้าวเป็นวิถีชีวิตนะครับ นี่หินศิลาแลงอุโบสถเก่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่เนื้อหิน ก้อนใหญ่ๆขนาดนี้ แล้วก็ นี่คิดดูดิเขาใช้อะไรตัดอ่ะ คนสมัยก่อนอ่ะไม่มีเครื่องตัดนะ อ้าวเคาะเลยค่ะสามครั้ง โอเค โอเค ไปเดี๋ยวเราก็จะมาดูพิพิธภัณฑ์ ศรีเวียงตาลนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง เขาให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับก่อนขึ้นพิพิธภัณฑ์ เข้ามา
พ่อที่ค่ะหนูหนูเห็นที่เขาเอาวัวออกแล้วหนู
ใช่ นี่สมุดเยี่ยมชมเดี๋ยวเราเซ็นนี้ ครับแล้วก็ร่วมทำบุญเนี่ยเรามานี่ก่อนตั้งแต่ภาพแรก
พ่อไปดู
นี่เขาจะเขียนไว้นะครับหนึ่งสร้างบ้านแปลงเมืองนะครับอ่าดูรูปเดี๋ยวเราอธิบายไป ต่อไปสองสร้างเจดีย์ สร้างเจดีย์เสร็จแล้วเขาก็นี่เขามีสงครามยึดดินแดนกันนี่เจดีย์ก็หัก สงช้างอะไรก็ลบราฆ่าฟันกัน ต่อไปตัดหินสร้างเทวสถาน นี่เห็นไหมเขาก็ตัดหิน
ได้ตอนเมื่อกี้เรา
สร้างนี่ที่เป็นที่เป็นบ่อน้ำอ่ะ
ได้ตอนเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุโมงค์อุโมงค์หลบภัย
ต่อไปนี่อุโมงค์หลบภัยที่เราไปไหว้เมื่อกี้มีอุโมงค์ลงข้างล่างด้วย หลบภัยได้ ต้องไปดูอาจารย์โอเล่ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นพระเก่าที่ขุดเจอในแถบนี้นะครับก็ดูศิลปะเอาเลยนะครับว่าเป็นศิลปะแบบไหนผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับ นี่ พวกขันโตกหรือเปล่าที่แบบใส่กับข้าวอ่ะ แล้วก็เป็นหิน ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่ขุดเจอในแถบศรีเวียงตาล นี่ พิพิธภัณฑ์โอ้พระองค์นี้ สร้างด้วยอะไรเนี่ยครับดูดิ คนสมัยก่อนเขามี เขาเรียกว่าอะไรศรัทธามากเลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาแกะได้ไงอ่ะ เขามีศรัทธาเนี่ยไม้เนี่ยดูดิเขาแกะได้ไง ต่อไปเป็นคัมภีร์
อันนี้เขามาทำจากที่เจอ
นี่ไงขุดเจอหมดเลยนี่
เจอมาทำ
อันนี้ก็เป็นพวกหน้าบัน ปราสาทอะไรพวกนี้เขาขุดเจอ อันนี้พวกเครื่องพวกหม้อครับ อันนี้ก็เป็นพวก ถ้วยชามอ่ะนี่ อันนี้กลุ่มอายุโบราณสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบปีภาชนะของใช้ นี่ อันนี้อะไรอะ พวกปอกมีดพวกอะไรเนี่ยมีมีดด้วยเริ่มมีมีดแล้วยุคสำริดแล้วเนี่ย ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยปี เฮ้ยหมากหมากที่ใส่หมากเหมือนหลวงพี่เลยครับ
อันนี้เหมือนที่
อ๋อนี่ไงในภาพย้อนไปภาพหน่อย นี่เห็นไหมยุคสมัยเดิมอ่ะดีนี่แล้วนี่ด้วย
แบบนี้เลย
อ๋อยุคสมัยเดิมเป็นแบบนี้ครับ
การเขาว่านะในความหมายเขาเขาว่างั้น
อันนี้ก็เป็นถ้วยชามไหโบราณเหมือนเดิม นี่ข้างบนนี้ที่เขา จินตนาการว่าสมัยก่อนมันน่าจะเป็นแบบนี้เป็นเมืองแล้วก็พระอยู่ตรงกลางมีแม่น้ำแล้วมีเจดีย์ นี่ยุค สองพัน ปีขึ้นไปนะครับดูเขาใช้กันเด็ดตัด ยังไม่ฟังเลยอ่ะ ถ้าเป็นพลาสติกสมัยนี้ย่อยสลายไปแล้วครับ สองพัน ปี ใช่ชามข้าวนี่ เป็นวิถีชีวิตของคนสมัยก่อนบ้านบ้านเรือนก็ปลูกตามข้างทางแบบนี้เด็กก็วิ่งเล่น อืมนี่ที่เขาบอกว่าเนี่ย ภาพที่สื่อได้น่าจะเป็นประมาณนี้เขากำลังสร้างเลยสร้างเจดีย์ไว้ด้านหลังนะ นี่ครับเข้ามาก็ถ้าเป็นผู้หญิงแต่งกายไม่เรียบร้อยเขาจะมี ผ้าถุงให้เปลี่ยนแล้วก็มีร่มให้นะครับ อันนี้ก็จะมี วิดีโอให้ดูก่อนใครไม่รู้ประวัติ ต่อไปก็จะเป็น ทางไปเจดีย์โบราณ นี่เจดีย์โบราณ หนูชอบทำบุญเหรอคะ ใช่ ใช่ ทำบุญหยอดเหรียญนี่นี่แล้วเขาก็จะให้หยิบถาดไปทาง เลยค่ะไป แล้วก็ถอดรองเท้า ไปจะจุดก่อนเลยเขาไม่ได้จุด ถอดรองเท้าก่อนนะถอดรองเท้าตัด ใส่เลยค่ะโอเค
ไม่เอาด้วย
โอเคใส่ไปเลยโอเคใส่ไป ใส่ให้เยอะเลย อันนี้พระนอน อันนี้มันเกิดพระมันเกิดของทัพไอของแคคตัส อืม
มีพระนั่น
ใช่
มีพระนั่งสมาธิ
ใช่เก่งพระนั่งสมาธิอันเนี้ย
มีมีพระออกใจไว้
พระ พระยืน
ยืนไว้
อันนี้อ่ะ พระนะพระพระนั่งสมาธิมีพญานาคด้วย นี่ นี่เสร็จแล้วก็เอา ธูปเทียนที่พี่คนเท้าเอามาให้ มาจุดแล้วก็ไหว้กัน นี่ไหว้ต่อหน้าเลย อ๋อ เอาใส่ให้ อ่าหนูของหนูสีอะไรสีเขียว เขาจะมีเป็นวันเลย นี่ โอเคระวังร้อนนะแบมือต่ำๆโอเคไป ทางนี้เลยโอ้ระวังล้ม แล้วนี่นี่ทางนี้ทางนี้นี่นี่ เออโอเค ช้าๆนะเอาวาง อืม ไปอธิษฐานด้วย โอเค ให้พระธรรม สว่างโชติช่วงเลย
ตอนนี้เป็นวันลอยกระทงใช่ไหม
เอาค่อยๆลง ลง อ่า โอเค นี่ จุดหมายเลขสิบ สระน้ำขอมกลางแผ่นศิลาแรง โบราณและพญานาค ผู้รักษาประตูสู่เขตแดนลับแล ใต้สระน้ำขอมโบราณ
มันจะเป็น
นี่นะครับ เขาจะบอกอยู่กรุณาถอดรองเท้า แล้วก็ลำดับขั้นตอนการสักการะหนึ่งถวายบายสี ขันหมาก กราบสักการะรอยพระพุทธบาท เดินสวดมนต์ หนึ่งรอบนะครับ ห้ามโยนเหรียญนะครับ ที่นี่เขาบอกห้ามโยนเหรียญ ลงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ โอ้โห นี่ บ่อน้ำนี่เขาบอกว่าแถวนี้เนี่ย มาขุดจ้าง ขุดบ่อบาดาลแล้วก็ไม่มีใคร ไม่มีที่ไหนขุดเจอนะครับ แต่อยู่ดี ก็มาเจอที่นี่นะครับ ก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เท้ามันจะเดินแล้วก็เจ็บนิดนึงนะครับ อุ้ยน้ำเป็นสีอย่างนี้เลยนะครับ ต้องระวังตกบ่อด้วยนะ โอ้โหบ่อนี้บ่อใหญ่สีฟ้า นี่ที่อยู่ด้านหน้านี่ สีฟ้า
มีปลาด้วยนะคะ
มีปลาด้วยนะคะ พื้นก็จะเป็นพื้นแบบนี้นะครับ เวลาเราเหยียบก็จะเจ็บนิดนึง สลับกับพื้นแบบนี้ เวลาเดินไปก็จะเจอบ่อน้ำนะครับ สีฟ้า เดินก็ระวังด้วยนะครับ ได้แต่ค่อยๆเดิน ตรงกลางนี้เป็นรอยพระพุทธบาท โอ้โห ตรงกลางรอยพระพุทธบาทก็เป็น ธรรมจักรนะครับ นี่ โอ้นี่เป็นบ่อใหญ่นะครับ น่าจะใหญ่ที่สุด สีฟ้าสวยเลย นี่เราจะเดินบนสายนะครับ
หนึ่งสองสามสี่สี่แล้วนะห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกละ เจ็ด
มีเจ็ดใช่ไหม
มีอ่ะสิบไม่ใช่เหรอ
นี่
เมื่อกี้โทษนับสิบ
อีกบ่อหนึ่ง
มีกี่บ่อครับลูก
ครับ ลองนับได้มีกี่บ่อ นี่แล้วก็ริมกำแพงนี่ สำหรับพื้นนะครับก็จะเดินยากหน่อยจะดูท่าเดินของกองทัพนะครับทัพเดินดูดิ ทัพเกี่ยวกับการ โอ้โหนี่ทัพ ที่เขาบอกว่า ชาวต่างชาติเป็นคนปั้นนี่ ดูดิด้วยความศรัทธานะครับเรามาดูเนี่ยเราก็มา อย่างให้เกิดศรัทธานะครับ บอกว่าเวลาปั้นเนี่ยเขาก็จะมีสติกับการปั้นนะครับ นี่ ด้านในก็จะบรรจุ พระนะครับมากมายนะครับ ใต้นี้นะครับ ก็อันนี้บ่อด้านหน้านะครับ ทางซ้ายขององค์พระนะครับบ่อที่สิบโหบ่อใหญ่นะครับ นี่ครับที่เขาบอกว่าจ้างบริษัทขุดบาดาลมาไม่เคยเจอน้ำนะครับ ความลึกนี่ก็น่าจะลึกมากมีปลาด้วย ครับต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไหว้สักการะกันนะครับ บ่อน้ำช้างหินโบราณพันปี เป็นบ่อน้ำบ่อเดียวที่มีน้ำให้ทางวัดและชุมชนรอบวัดมาตั้งแต่อดีต ซึ่งน้ำไม่เคยแห้งสามารถใช้ได้ตลอดทั้งปี สุดยอดดูดิครับเห็นไหม
อืมดูดิเชียว
นี่ดูสิ
โอเคนี่
โหนี่ไง
คุย
เฮ้ยไม่แห้งเลยอะยังใสอยู่เลย
ไม่แห้งเลยยังใสอยู่เลย นี่แล้วดูแต่อดีตเป็นพันปีอะที่ดูดิ แต่ด้านข้างก็เป็นไม้เหมือนแบบคนสมัยก่อน นี่นะครับจากทางทิศตะวันตกนะครับเราเดินมาขององค์พระ ก็ จะมาจุด บรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์
กินรถแล้วแม่ ท่านกวางเรียบร้อยแล้วได้น่ะ
สะอาดมาก นี่ก็พ่อปู่ขุนตาลนะครับ นี่นะครับพระธาตุเจดีย์ก็อายุกว่าพันปีนะครับ อันนี้คือ ของเดิมนะครับเป็นพระซากปรักหักพังเศษก้อนอิฐดินเหนียวโบราณนะครับชาวบ้านก็นำผ้าแพรสีแดงนะครับมาผูกกับต้นไม้ไว้นะครับ แล้วก็ได้ปรับปรุงใหม่นะครับ เมื่อปีสองห้าหกสามนะครับเก้ากันยา เจดีย์ศรีขุนตาลนะครับ นี่ก็เจดีย์โบราณนะครับ ก็มีบ่อน้ำนะครับที่ขึ้นมาแล้วก็บรรจุน้ำศักดิ์สิทธิ์ สำหรับทางทิศตะวันออกนะครับก็จะมี พระมหาเจดีย์ศรีเวียงตาลนะครับตอนนี้กำลังจะจัดสร้างนะครับ ขึ้นเสาแล้ว เดี๋ยวรอบหน้าเราก็มาดูกันนะครับ
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่